สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Ethereum กันบ้างนะครับ ซึ่งทาง Vitalik Buterin นั้นเนี่ยผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์ Ethereum นะครับก็ออกมายอมรับเหมือนกันนะว่ากังวลอยู่เหมือนกันนะกับการกระจุกตัวของการ staking เหรียญ Ethereum นะที่มีอยู่แค่ไม่กี่เจ้านะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูล เบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ มีข่าวออกมาเหมือนกันนะว่าทาง Vitalik Buterin นะผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum นะเผยรายละเอียดใน ทางเทคนิคในอนาคตของเหรียญ ETH นะหนึ่งในนั้นเขาพูดถึงแนวคิด Liquid Staking นะซึ่งยอมรับ ว่ากังวลกับการกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่เจ้านะแล้วก็คงต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะในการแก้ไขตรงนี้นะครับ โดยหนึ่งในใจความสำคัญบนบทความออนไลน์นะที่ทาง Vitalik นั้นเนี่ยได้เผยแพร่ออกมานั้นคือแนวคิดเรื่องของ Liquid Staking นะหรือว่าการฝากสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อรับผลตอบแทนนะครับโดยมีสภาพคล่องที่สูงนะครับ โดยปัจจุบันนั้นเนี่ยตัวแพลตฟอร์ม Lido นะซึ่งเป็นผู้ให้บริการ Liquid Staking รายใหญ่นะครับซึ่งถือส่วน รายใหญ่นะครองส่วนแบ่งของเหรียญ Ethereum ที่ถูกล็อกไว้ในบนระบบ Staking นั้นเนี่ยในสัดส่วนประมาณ 32% เลยทีเดียวนะสำหรับตัวLiquid นะครับ ซึ่งแม้ว่าเหรียญ Ethereum เหล่านี้จะกระจายอยู่ใน Validator นะครับ หลายหลายรายนะแต่ทาง Vitalik Buterin เองนั้นเนี่ยก็ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการกระจุกตัวนะของผู้ให้บริการ Liquid Staking นะบน Ethereum นะที่มีอยู่ในจำนวน คนที่ไม่มากสักเท่าไหร่นักนะสักเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยทาง Vitalik จึงได้เสนอนะครับให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงในระดับโปรโตคอลของ Ethereum นะเพื่อผลักดันให้กระบวนการ Liquid Staking ของเครือข่ายนะมีลักษณะการกระจายศูนย์มากขึ้นนะแทนที่จะออกเสียงกดดันนะเพื่อให้ทลายการผูกขาดของผู้ให้บริการ Liquid Staking ทั้งหมดนะครับ โดยทาง Vitalik เนี่ยอธิบายเพิ่มเติมอีกด้วยนะว่าทางออกของปัญหานี้อาจรวมถึงการปรับเปลี่ยนตัวระบบ Mechanism นะครับ Consensus ของผู้ให้บริการ Liquid Staking อย่างตัว Rocket Pool ด้วยนะหรือการสุ่มมอบอำนาจ ในการกำหนดทิศทางของระบบนะให้แก่กลุ่มตัวแทนของผู้ Staking นะ เหรียญรายย่อยจำนวน ให้แก่กลุ่มตัวแทนของผู้ Staking เหรียญรายย่อยจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้ง Ethereum ก็คือ Vitalik Buterin นั้นเนี่ยก็ยังสรุปทิ้งท้ายด้วยนะว่าประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ถือมีว่ามีความซับซ้อนนะและก็ละเอียดอ่อนมากนะครับและอาจต้องอาศัยเวลาสักระยะหนึ่งนะ เป็นเครื่องมือในการช่วยแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลองมาดูข้อมูลในเว็บไซต์ DeFi Dilemma นะครับ น่าจะรวมนะใน total value lock ทั้งหมดนะของ Ethereum เนี่ยน่าจะรวม ที่เป็น pool ด้วยแล้วก็ที่เป็นโปรโตคอลพวก DeFi ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตัว Lido ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับประมาณ 70 เกือบ 71% เลยทีเดียวนะสำหรับตัว Lido นะครับ ในส่วนของ Ethereum เองนั้นเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนจาก Proof of Stake เป็น Proof of Work นะปัจจุบันนั้นเนี่ยอัตราการ burn นะก็อยู่ที่ประมาณตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 525,000 ETH ต่อปีนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะมีข่าวตรงนี้มานั้นเนี่ย Ethereum นั้นยังเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับรองจากตัว Bitcoin นะครับที่ ได้รับการยอมรับจากสถาบันทางการเงินนะเพราะว่า ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็ยังมีสถาบันทางการเงินหลายๆที่นะครับที่จ่อจะขอรับอนุมัติตัว Spot Ethereum ETF นะครับรวมถึงตัว Future ETF ของ Ethereum ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากมาแชร์เพื่อนฟังนะสำหรับตัว Ethereum นะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ